เลข 9 หรือพระเกตุนะคะ ก็จะถูกตีความในเรื่องของเซนส์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การหยั่งรู้สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ในทุกๆเลขที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่1ถึง8เนี่ยดิฉันจะพูดถึงนิสัยของเลข แต่ว่าเลข9เนี่ยจะเป็นลักษณะของเป็นเลขที่ไม่มีนิสัยนะคะ แล้วก็เดาใจเดาทางยากมากๆ เพราะว่าเขามีอะไรที่มันมากกว่าหนึ่งถ้าเราต้องการรู้นิสัยของเลข9จริงๆเนี่ยให้ดูเลขที่อยู่ข้างหน้าเลข9ค่ะว่าเป็นเลขอะไร อย่างสมมุติว่าถ้าข้างหน้าเป็นเลข1นิสัยของเลข9คนนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเลข1แต่ว่าจะเป็นเลข1ในลักษณะที่มีพลังมากขึ้น สมมุติว่าข้างหน้าเลข9นะคะ ก็ยังคงเป็นเลข9อยู่ ก็ให้ดูตัวถัดไปอีกค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นเลข9 3 ตัวเลยนะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้างตีความได้ค่อนข้างยากนะคะ เลข9ที่มากกว่า2ตัว3ตัวขึ้นไปนะคะ ก็จะถูกตีความหมายออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งแรกเนี่ยก็จะถูกตีความหมายเป็นในเรื่องของเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดา เป็นบุคคลที่พิเศษ มีความเป็นคนเหนือโลก แต่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะถูกตีความไปในเรื่องของการที่เป็นคนแปลก คิดอะไรไม่เหมือนคนอื่น หลุดโลก หรือว่าบางคนเนี่ยใช้ศัพท์คำว่าเพี้ยน เดี๋ยวจะมาอธิบายนะคะว่าทำไมถึงได้ถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งแบบนั้น จริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปอยู่ คือคนที่ใช้เลข9เยอะๆอะค่ะ เขามักจะมีชุดความรู้อะไรบางอย่าง ที่มันไม่ได้มาจากการอ่านหนังสือและก็ไม่ได้มาจากการที่เขาไปลงมือทำเราเจอชุดความรู้นี้ค่ะ แต่มันเป็นชุดความรู้ที่เขาได้มาลอยๆ แบบไม่มีที่มาที่ไป ทีนี้เนี่ยดิฉันก็มาวิเคราะห์ว่าการที่คนคนหนึ่งอะค่ะจะรู้เรื่องที่เราไม่ได้อ่านมาก่อน ไม่ได้เรียนมาก่อน แล้วรู้ชุดความรู้ข้อมูลลับบางอย่างได้เนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น2แบบ สิ่งแรกเลยก็คือการที่คุณอาจจะมีสัญญาณดั้งเดิมแบบนั้นมาก่อน อาจจะเป็นสัญญาณเดิมจากอดีตชาติ แต่แบบที่2คือคุณจูนกับสิ่งที่มองไม่เห็น มีสิ่งที่มองไม่เห็นบอกคุณมา ในประเด็นแรกดิฉันไม่ขอพูดถึงนะคะ ดิฉันจะขอพูดถึงในประเด็นที่2 สิ่งที่จะพูดมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างฟังยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันมองไม่เห็นด้วยตานะคะ ฟังให้เป็นนิทานไป แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้เลข9เยอะๆ หรือว่ามีประสบการณ์ตรงกับอะไรพวกนี้อาจจะฟังแล้วเข้าใจ นะคะ คือในเรื่องของการเชื่อมต่ออะค่ะ เราเนี่ยไปจูนกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น มีหลากหลายภพภูมิมากมายเลยที่เรามองไม่เห็น ซึ่งมีทั้งเป็นฝั่งของสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิ ทีนี้เนี่ยในการจูนของเราอะค่ะ เราเนี่ยไม่รู้เลยว่าการจูนหรือการดึงคลื่นหรือการเชื่อมต่ออะไรนั้นมาเนี่ย เป็นข้อมูลจากใคร และบางทีเนี่ยสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเขาก็สามารถจะแอบอ้างได้เหมือนกัน เช่นดิฉันเคยฟังของอาจารย์โอเล่ที่เขาบอกว่ามาบอกว่าเป็นพญานาค แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเปรตงูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเผลอจูนกับสิ่งเหล่านี้มันก็จะดึงเราลงต่ำได้เหมือนกัน ทำให้เรากลายเป็นแบบผิดแปลกผิดเพี้ยนไปได้นะคะ แต่ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราจูนอยู่นะคะ จะเป็นเทวดา แต่เทวดาก็มีทั้งเป็นมิจฉาทิฏฐิและเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ นะคะเราแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าสิ่งที่เราจูนอยู่คืออะไรทำให้บางทีเนี่ยคนที่รับข้อมูลเยอะๆเหล่านี้ค่ะเกิดอาการไม่เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างรวนนะคะบางคนเนี่ยก็จูนจนตัวเองเนี่ยอาจจะผันตัวไปเป็นทางร่างทรงบางคนไม่รู้ตัวว่าจูนด้วยซ้ำและเข้าใจว่านี่คือตัวตนแล้วแน่นอนว่าสิ่งที่คุณจูนเนี่ยมันไม่ใช่แค่หนึ่งมันมากกว่าหนึ่งแล้วมันเยอะมากๆนะคะแล้วใครที่ใช้เลขเนี้ยจะเหมาะหรือว่าได้ใช้เลขนี้แล้วแล้วเป็นตัวของตัวเองได้หรือว่ายิ่งใหญ่ได้ดิฉันพูดเท่าที่ดิฉันรู้ตามเท่าสติปัญญาที่จะพอคัดกรองได้นะคะสิ่งแรกที่คุณจะต้องมีเลย1คุณต้องมีศีล ศีลเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเกราะคุ้มกันให้กับคุณจะช่วยเป็นตัวกรองสำคัญเป็นกำแพงไม่ให้คุณไปเชื่อมต่อกับสิ่งที่เป็นอวิชชาทางสายดำมันจะช่วยกลั่นกรองคุณได้ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลข้อ5การดื่มของมึนเมาเพราะว่าถ้าคุณไม่มีสติเนี่ยกิเลสของคุณที่มันถูกฝังอยู่ข้างในไม่ว่าจะเป็นความรักโลภโกรธหลงต่างๆเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาค่อนข้างเยอะมันจะเป็นตัวเหมือนยิ่งทำให้ดึงดูด สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาที่ตัวได้เยอะขึ้นดังนั้นเนี่ยของมึนเมาเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องเลี่ยงอย่างมากที่สุดถ้าคุณจะใช้เลข9หลายๆตัวข้อที่2ทำให้คลื่นหรือว่าจิตใจของคุณเป็นบวกให้ได้มากที่สุดมีเมตตามีความรักมีความปรารถนาดีมีทานมีศีลมีภาวนาคลื่นข้างในตัวของคุณดีเนี่ยก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆให้เชื่อมโยงเข้าหากับคุณสิ่งที่มันเหมือนกันมันจะดึงดูดเข้าหากันก็จะเป็นการคัดกรองการเชื่อมโยงได้อีกระดับหนึ่งข้อที่3นะคะคือคุณต้องเป็นผู้ที่เคยเป็นพหูสูตรมาก่อนได้เคยฟังธรรมมาก่อนค่ะได้เคยฟังธรรมจาก ครูบาอาจารย์ที่ใช่ที่ดีที่ถูกต้องมาก่อน แม้ว่าคุณจะยังปฏิบัติไม่ได้แต่ชุดความรู้ที่คุณเคยได้ฟังจากครูบาอาจารย์เหล่านั้นนะคะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนทำให้เราเนี่ยมีตัวกรองได้ว่าสิ่งที่เราจูนมานั้นน่ะที่เขาเชื้อเชิญให้เราทำสิ่งที่ดึงเราอยู่สิ่งที่อยู่ในหัวของเรามันเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเปล่ามันเป็นความเห็นถูกหรือเปล่า ธรรมที่เราเคยศึกษาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราคัดกรองได้อีกระดับหนึ่งในข้อที่4นะคะเราจำเป็นจะต้องมีสิ่งที่เรายึดถือยึดมั่นสูงสุดแน่นอนว่าถ้าเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราก็จะยึดถือพระพุทธเจ้าสูงสุดนะคะแต่ว่าถ้าจะดีเพิ่มเติมมากขึ้นถ้าเรามีครูบาอาจารย์ที่ใช่ที่คอยอบรมสั่งสอนเพราะว่าท่านเนี่ยจะได้ชี้นำเราหรือว่าประคับประคองเราบอกเตือนเราเวลาที่เรามีอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรนะคะดังนั้นการมีครูบาอาจารย์ที่ใช่ก็เป็นสิ่งสำคัญหรือ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยการได้มีพระเครื่องวัตถุมงคลที่มีการปลุกเสกอย่างดีในด้านทางพุทธคุณเนี่ยมันจะช่วยได้เวลาที่คุณไปไหนมาไหนลมเพลมพัดต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าคุณใช้เลข9เยอะๆเนี่ยคุณจะรับคลื่นพวกนี้ได้เยอะ อันนี้ก็เป็น4ข้อนะคะถ้าคุณเนี่ยมีทั้ง4ข้อนี้นะคะจะทำให้คุณใช้เลข99นะคะได้แบบจะได้คุณสูงสุดของเลขนี้นะคะเพราะเลข99เนี่ยคือเลขที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทุกเลขแต่คนที่จะใช้ได้ก็จะต้องอย่างน้อยที่สุดเนี่ยศีลต้องได้ทานต้องได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเลข9หลายๆตัวไปใช้อะค่ะแล้วคุณไม่เคยทำกุศลเลยเนี่ยก็อาจทำให้เกิดมีปัญหาชีวิตได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะถูกผลักให้ทำด้านกุศลอยู่ดีนะคะอันนี้ก็คือข้อแนะนำสำหรับคนที่ใช้เลข9เยอะๆแต่เลข9เยอะๆเนี่ยค่ะเป็นเลขที่อย่างที่บอกเป็นเลขที่เหนือทุกๆเลขเป็นเลขที่สูงสุดแต่การที่คุณจะใช้เลขสูงสุดได้ดีคุณก็ต้องทำตัวให้สูงตามเลขด้วยนะคะ